สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากพามาคุยข่าวใหญ่ที่สะเทือนทั้งตลาดการเงินและตลาดหุ้น เพราะมีการเปิดเผยว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงทุนในพันธบัตรเอกชน หรือ Corporate Bond ของบริษัทชั้นนำของสหรัฐ รวมมูลค่ากว่า ร้อย ล้านดอลลาร์ และ สอง ชื่อที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุดก็คือ UnitedHealth กับ Meta Platforms เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การลงทุนธรรมดาของบุคคลทั่วไปนะครับ แต่เพราะคนที่ทำคือผู้นำสหรัฐ มันจึงถูกตีความว่าเป็นสัญญาณทั้งในเชิงเศรษฐกิจ การเมือง และความเชื่อมั่นในบริษัทเหล่านี้ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจสั้นๆว่า Corporate Bond คืออะไร มันคือการที่บริษัทออกตราสารหนี้ให้นักลงทุนกู้เงินไปใช้งาน แล้วบริษัทจะจ่ายดอกเบี้ยคืนให้นักลงทุนพร้อมเงินต้นเมื่อครบกำหนด มันต่างจากการซื้อหุ้นตรงที่บอนด์มีความแน่นอนกว่า ผลตอบแทนคงที่ ความเสี่ยงผันผวนต่ำกว่า และการที่ประธานาธิบดีเลือกซื้อบอนด์ของ UnitedHealth และ Meta ก็แปลว่าเขาให้ความเชื่อมั่นว่า สอง บริษัทนี้มีฐานะการเงินแข็งแรงพอ ที่จะจ่ายดอกเบี้ยและคืนเงินต้นได้ตามสัญญา ทีนี้มาลงรายละเอียดกันครับ เริ่มจาก UnitedHealth หรือ UNH ราคาหุ้นล่าสุดอยู่แถวๆ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปด ดอลลาร์ นับเป็นบริษัทประกันสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกา จุดแข็งของ UnitedHealth ก็คือรายได้ค่อนข้างมั่นคง ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือแย่ ผู้คนก็ยังต้องการประกันสุขภาพ ทำให้หุ้นตัวนี้ถูกมองเป็น defensive stock หรือหุ้นป้องกันความเสี่ยง ที่เหมาะกับนักลงทุนสายระยะยาว การที่ทรัมป์เลือกพันธบัตรของ UnitedHealth ก็เสมือนการตอกย้ำว่านี่คือบริษัทที่แข็งแรงจริง ๆ ถ้าไปดูกราฟราคาช่วงนี้ แนวรับสำคัญอยู่แถว สองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ ถ้ายืนได้ถือเป็นฐานที่ดี ส่วนแนวต้านถัดไปคือ สามร้อยสิบ ถึง สามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ถ้าทะลุไปได้ก็มีลุ้นทำ new high ในรอบสั้นๆ ส่วนอีกฝั่งคือ Meta หรือ เอ็ม ที เอ ปัจจุบันราคาหุ้นอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ดอลลาร์ Meta มีรายได้หลักจากโฆษณาในแพลตฟอร์มใหญ่ๆ อย่าง Facebook Instagram และ WhatsApp แต่ที่นักลงทุนจับตามากคือการทุ่มเงินจำนวนมหาศาลไปกับ เอ ไอ และ Metaverse ซึ่งหลายปีมานี้สร้างแรงกดดันต่อต้นทุนและ margin การที่ทรัมป์เลือกลงทุนในพันธบัตร Meta นี่ก็เหมือนการยืนยันว่า บริษัทนี้ยังมีสภาพคล่องมากพอ ไม่ได้เปราะบางอย่างที่หลายคนกังวลในตอนแรก ทางด้านเทคนิค Meta มีแนวรับสำคัญแถว เจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ถ้ายืนได้อาจเด้งกลับไปทดสอบ เจ็ดร้อยหกสิบ ถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ แต่ถ้าหลุดลงมาอาจเห็นการปรับฐานไปถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์เลยทีเดียว สิ่งที่น่าสนใจคือการลงทุนครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลแค่ สอง บริษัทนะครับ แต่ยังสร้างอิทธิพลต่อ sentiment ของตลาดโดยรวม เพราะการที่ผู้นำสหรัฐลงเงินในพันธบัตรเอกชน มันเหมือนการประทับตราความมั่นใจว่า บริษัทเหล่านี้เชื่อถือได้ นักลงทุนรายใหญ่และรายย่อยจำนวนไม่น้อย อาจตัดสินใจเข้าซื้อตาม ทั้งหุ้นและพันธบัตร ส่งผลให้ยิวของบอนด์ลดลงจากความต้องการที่สูงขึ้น ขณะที่ราคาหุ้นเองก็ได้อานิสงส์เชิงจิตวิทยา แต่อย่างไรก็ตาม ต้องบอกให้ชัดเจนนะครับว่านี่เป็นเพียงแรงกระเพื่อมในเชิง sentiment เท่านั้น ไม่ใช่ว่าพื้นฐานธุรกิจของ UnitedHealth หรือ Meta จะเปลี่ยนไปทันที เพราะสุดท้ายราคาหุ้นยังขึ้นอยู่กับผลประกอบการจริงของบริษัท เช่น UnitedHealth ต้องเจอกับต้นทุนบริการสุขภาพที่สูงขึ้น ส่วน Meta ก็ยังพึ่งพารายได้โฆษณา และต้องพิสูจน์ว่าการลงทุนใน เอ ไอ จะสร้างรายได้จริง ไม่ใช่แค่ความหวัง และอย่าลืมนะครับว่าการที่ประธานาธิบดีมีพอร์ตลงทุนในบริษัทเอกชน ยังสร้างคำถามเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนอีกด้วย แม้จะมีการประกาศว่าพอร์ตทั้งหมดถูกดูแลโดยบุคคลที่ สาม ไม่ใช่ทรัมป์หรือลูกๆโดยตรง แต่ก็ยังเป็นประเด็นที่นักวิเคราะห์และสื่อการเงินตั้งข้อสังเกต สรุปภาพรวมก็คือ UNH ได้แรงเสริมจากภาพลักษณ์หุ้นปลอดภัย โอกาสปรับขึ้นแบบค่อยๆสะสม ส่วน Meta ได้แรงบวกด้านความมั่นคงทางการเงิน แต่ราคาหุ้นยังผันผวนตามผลประกอบการจริง และการลงทุนด้าน เอ ไอ ดังนั้นนักลงทุนควรมองการลงทุนของทรัมป์ครั้งนี้ เป็นแรงบวกทางจิตวิทยาระยะสั้น มากกว่าสัญญาณการเติบโตระยะยาว และแน่นอนครับ นี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน เพียงแค่วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อให้ทุกคนใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น